วันนี้ก็จะมาแจก RLCraft 2.0 กัน อีกแล้ว ก็ ผมลองเล่นสักพักดูแล้วมันก็ ไงดีอะมันกระตุกนะฮะมันค่อนข้างกระตุกเลย แต่มันก็เล่นได้เลยฮะ อาจจะเป็นที่เครื่องผมก็ได้นะ มันอาจจะ เก่าไปแล้วคงต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่เร็วๆนี้ แต่ตอนนี้ ยังไม่มีงบ ก็ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ คอมเมนต์นะฮะ สามารถไปหาโหลดกันได้ ผมได้ทำการทิ้งไว้แล้ว ไฟล์ก็ประมาณ 900 MB นะ ค่อนข้างเยอะเลย แต่ ไอ้ไฟล์ที่อัปโหลดประมาณ ที่ผมดูประมาณ 1 กิก กว่าๆเลยนะฮะ ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ ก็เวลา ไม่รู้ว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่านะ เวลาย้ายไฟล์เนี่ย เข้าตัวเกมโคตรนานเลยนะ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะ ผมใช้แอปไฟล์นะฮะ ไม่ใช่แอปแซดนะฮะ แอปไฟล์นะ 2 ชั่วโมง โคตรนาน <laughs> ก็ ถามว่ามันก็ เล่นแก้ขัดไปก่อนแล้วกันฮะ เวอร์ชันนี้ พอของมาใหม่เต็มเลยนะ ต้องโดนโอ้ย เทียสี จากที่ผมดูผมเล่น ไม่รู้เป็นอะไรนะ ผมเกิดแต่ในทะเลทรายอย่างเดียวเลยฮะ ไม่มีแบบไบโอปกติเลยนะฮะ อยู่ตอนนี้วนเวียนแต่ในทะเลทราย ร้อน ร้อนมาก จากแดเมจ ออกมา วิธีสอนโหลดผมก็คงไม่ต้องบอกนะมั้ง พอถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูไอ้ คลิปอะไรนะ แก้ไขกระเป๋าอ๋อใช่ใช่ใช่อันนั้นก็ ช่วยได้ ก็วิธีบอกก็อยู่ในนั้นนะฮะ มีอะไรบ้าง โอเค สำหรับวันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละฮะ บายบายก็ ใครที่เล่นได้ก็ ช่วยกดไลค์ให้หน่อยแล้วกัน สำหรับใครที่เล่นไม่ได้ก็ ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะจะ dislike ก็แล้วแต่เลยนะ แต่ก็ต้องดูตัวสเปคโทรศัพท์ด้วยนะว่าไหวหรือเปล่า ถ้ามันไม่ไหวก็อาจจะ ต้องซื้อเครื่องใหม่นะ ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่เพื่อ การเล่นที่ดีขึ้น โอเค thank you โอ้ มี crafting ไหมลุง ลุงไม่มี crafting เลย เดี๋ยวนะ หูไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย ลุง ทำไมห้องคุณมืดจัง Every day I can say ก็อัดวิดีโอด้วยนะฮะมันเลยกระตุก ยังมีใครดูถึงตอนนี้ ผมว่าคงจะไปนั่งโหลดกันแล้วแหละ แต่ก็อัดไว้งั้นเลยฮะให้คลิปมันยาวๆหน่อย โอเค ก็ ผมได้ทำการตั้งค่า นิดหน่อยนะฮะ โอ้เชีย <laughs> ก็ตั้งค่าไม่ให้มัน กระตุก แต่ ก็ต้องไปหา ปรับ ของแต่ละคนนะฮะผมก็ยังไม่ได้ปรับให้สุดมากนะฮะ ลองปรับกันดูแล้วกัน ก็ หิน แล้วมันมี crafting table no crafting table ไม้ขุดไม่ได้ ต้อง ปริ้น ปริ้นของ โอ้ ที่นี่ครับเนี่ยอะไร อะไรก็ได้ โอ้ย เฮ้ย มีของใหม่เต็มเลย เอา ไก่ ไม่ฟ้าไม่แปลกๆเลย อุ้ยองุ่น จุดเซฟอยู่ไหน โคตรแหลก แหลกจริงแหลกจัง render ปรับสัก56ก็กำลังดีเลยนะ ปรับประมาณนี้มันค่อนข้างกระตุกนะคือผมอัด หน้าจอด้วยแหละมันเลยกระตุก จริงๆมันไม่กระตุกนะถ้าไม่อัดนะ โอเคประมาณนี้แหละ บาย